สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนเด้อผู้รอคอย ผู้ถ่าติดตาม หรือว่าผู้ติดตามช่อง สิบหกพารวย channel กับช่องตาคุณพารวย คือช่องปู่ขุนนั่นละพี่น้อง มื้อนี้มาแล้วเด้อเลขลับเมืองนอกลับเกาหลีของหลานสาว ของอิสราเอลก็เห็นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอิสราเอลก็ปล่อยแล้ว อิสราเอลเที่ยวที่แล้ว วันที่สองเขาได้หาหกออกหกหาแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้เลขลับเกาหลีนี่ของเมืองนอกของหลานสาวนี่ ให้วิ่งบนสองกับเก้าพี่น้องโอ้ยขันเป็นหนึ่งนี่เต็มเต็มเลย เขาผ่อนเอาสองมาซะเขาจัดสองมา สองกับเก้าวิ่งลูด เข่าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เกือบออกเกือบเต็มเต็มเลยพี่น้องนี่ สามตัวเขา หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองเก้าเหยียบเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ของเขาเป็นศูนย์ วันที่หนึ่งเป็นศูนย์ หนึ่งเก้า ผาดไปตัวหนึ่งพี่น้องของหลานสาวแต่ว่าวิ่งบ่ผาด แต่ว่าล่างผาด วิ่งตัวเดียวเจ็ดลูดผิด บนได้วิ่ง สามตัวผาดไปตัวหนึ่งจากศูนย์ ถ้าศูนย์อยู่หลักร้อยกะ ได้โตดเนาะพี่น้องเนาะ คือว่า หลานสาวผาด ผาดคือสามตัว กับ ผาดจับคู่ เลข ผิดตัว ธรรมดาจะเป็น เป็นหนึ่งนี่โอ้ยเต็มเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นศูนย์ ศูนย์หนึ่งสามเก้าอันนี้เขาเป็นศูนย์สองสามเก้าซะ เลขเคียงเขา ผาดไปตัวหนึ่ง เมื่อนี้เขามาแก้มือเด้อพี่น้องเด้อเขาขอแก้มือ แต่ว่าคัดโค้งกับพระท่านเห็นดอกก็ว่ามันก็อยู่นี่ละเขาบ่เอาไปไกลดอก ถ้าเห็นเขาเอามาส่งมากก็สิ เห็นเห็นก็สิจัดให้เด้อคัดโค้ง เขาอยู่ ธรรมดาก็จังซี่ละเที่ยว วันที่สองก็ได้ตัวนี้นะพี่น้องเห็นเนาะ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็สอง วันที่สองพฤษภา ศูนย์สองสามเก้า จับคู่ของเขาก็ศูนย์สามนี่บอกอันเก่าเด้อพี่น้องเด้ออันที่ผ่านมาเด้อบ่ท่านอันแม่นวันที่สิบหกดิที่สิบหกเดี๋ยวจังเบิ่ง จับคู่ก็ศูนย์สามศูนย์เก้า สามเก้าสองเก้า วิ่งสองวิ่งเก้าลูดเข้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ สามตัว ศูนย์สามเก้า หนึ่งสองเก้า ผิดไปตัวหนึ่งพี่น้องหนึ่งสองเก้าถ้าเป็นศูนย์นี่งามเลยถ้าเป็นศูนย์สองเก้าได้เข้าโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ของมาแล้วส่งมาแล้ว เป็นตัวใดก็จังเบิ่งนะพี่น้องเด้อจังเสียจังแซ่กัน เบิ่งกันบอกต่อๆกันไป กดไลค์กดแชร์กดเชียร์ให้แน่เด้อส่งมาจากเกาหลีพุ่นนี่พี่น้องผู้คุณก็ตามมาให้แต่ก่อนเขาละดังคัก เขาเก่งคักลับเมืองนอก มีแต่ผู้อยากได้ไปออกคลิปทำคลิป มันก็บ่มีผู้ใดมีแต่ได้ตั้งแต่ปู่ขุนกับน้องสาวได้มาผู้อื่นก็บ่แม่นบ่แม่นญาติเขาเขาก็บ่อยากให้คือปู่เป็นลุงเขา กับน้องสาวเป็นป้าเขา เขาก็เลยให้มาเนาะแต่ก่อนก็แม่นเขาละเก่างวดซ้อนกับบัดนี้ก็มาผิดๆถูกๆอยู่เที่ยวนี้กำลังเริ่มเขาแล้วนี่ จับเก่าเขาแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิเป็นจังไดกะเบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อก็มาเบิ่งเขามาส้ม เพื่อเขาคืนมาได้กลับมาได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขเขาเคยดัง ดังทะลุเป้าเก้าเก้างวดติดนะพี่น้องเนาะเก้างวดซ้อนๆเลยเที่ยวดวนละละถ้าเขามาใหม่ๆทีแรกแล้วก็มาเข้าๆหลุดๆอยู่แต่เลขเขาว่าหลายตัวดิพี่น้องเลขอิสราเอลว่าหลายคู่คือเลขเกาหลีเด้ออิสราเอลมีสามสิบคู่หนึ่งแต่ว่าแยกบนล่างมีแยกบนแยกล่างมีแยกบนแยกล่างแยกบนแยกล่างให้ตลอดให้ของไผของมันมา มานำกันมา มานำกันบ่ของไผของมันเด้อบนกับล่างบ่ร่วมกันเอ้าบ่หลายใหญ่ห่างเวลาก็ยับไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขามาเบิ่งเขามาส้มเลยบาทนี่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเอาเวลาจักหน่อยเร่งก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าได้หน่อยๆหน้าที่เพิ่นก็บ่ให้ YouTube เพิ่นก็บ่จัดให้บ่ได้ก็มีเลขเคียงเลขตั้งหลักพี่น้องเลขเคียงก็มีบนเคียงบนบนเคียงเคียงบนศูนย์ศูนย์สี่สี่ หก แปด ศูนย์สี่หกแปด ศูนย์สี่หกแปดนี่เลขเคียงมีเท่านี้ละพี่น้องว่าหลายดิ เขามีสี่ตัว เขาจับมาให้สี่คูณน้อยๆ บ่ต้องไปตามหลาย แล้วก็ จับคู่ มีสี่คู่พี่น้อง สี่คู่จับแถวเดียวไปเลยเนาะ สี่คู่ เอาเลขวิ่งกัน เลขวิ่งของเขาก่อนเขาวิ่งให้ วิ่ง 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 แปด ศูนย์ วิ่งแปดวิ่งศูนย์ จับคู่เขียนไว้ข้างๆก็ได้สี่คู่หนึ่งบ่ต้องหลาย จับคู่ สี่แปด สี่แปดเขียนไปไกลๆห่างๆเลย ข้างอย่างเลยโตเต็มๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคียงกับผู้ใดสี่ศูนย์ นี่มึงเกิ้งเม่งเก้งเลยนี่ สี่แปดสี่ศูนย์ แล้วก็ หกแปด หกแปด มักตัวใดก็จัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ หกแปด คัดตัวใดก็ผ่าน เลขหน่อยๆคู่หนึ่ง หกแปดแปดศูนย์ สามตัว มีอยู่สามหาง สามตัวมี มีสามสุดสี่ แปด ศูนย์ สี่แปดศูนย์ แปดมันมีบ่ตัวนี้มันเขาล็อกบ่เขาล็อกเขาบ่ หกแปดนี่ ล็อกที่หกแปด รอบที่หกแปดก็ สี่หกแปด สี่หก แปด พี่น้องเคยติดตามอยู่ดอกเนาะเลข เมียงนอกของหลานสาวนี่ก็ได้เพราะว่าปู่ขุน เคย เอาใส่อยู่ ให้พี่น้องเห็นอยู่เนาะ สี่หกแปด แล้วก็ เคย ปล่อย หลายรอบแล้วเป็นเดือนแล้วมั้ง เก้ารอบสิบรอบไปแล้วละเห็นอยู่ตลอด แล้วก็ ศูนย์หกแปด ศูนย์ หก แปด ศูนย์หกแปด สามตัว สามตัวเก่งเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวเขาเก่ง เขาเน้นๆนักๆพี่น้อง สามตัวเก่งเขา วิ่ง วิ่งแปดวิ่งศูนย์เนี่ยนะพี่น้อง แปดกับศูนย์นี่วิ่ง เป็นคู่กอดข้อกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ลูดเลย ลูด เป็นคู่กอดข้อเป็นคู่ มานำกันผลละเบื้องส่งเนาะ กะ กลม กลม แปดศูนย์ หกแปด แปดศูนย์หกแปด สามตัวนี่ประสิทธิภาพทอกันเด้อพี่น้องเด้อ จัดเลย สามตัว บ่มีตัวใดเกินตัวใด ศูนย์หกแปด ศูนย์หกแปดสี่หกแปด สี่แปดศูนย์ ทอกันมับเลยน้ำหนักเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีว่าตัวนั้นเอียงไปทางใด นักเกิ้งเกิ้งกันเลยพี่น้อง สามตัว เลขกลมก็ให้สองกลมไปแล้ว สองกลมเลยหกแปดแปดศูนย์ ล่างบัดนี้พี่น้องเบื้องล่างเด้อบัดนี้เด้อ ล่าง ล่างล่างเลขล่างบัดนี้ ล่างก็มีเลขเคียง คือกันล่าง ที่จัดเคียงให้ลดดอกล่าง ล่าง จัดเคียงเลย หนึ่ง สาม ห้า หนึ่งสามห้าแปด ห้า แปด เคียงล่างพี่น้องหนึ่งสามห้าแปดสี่โต เคียงล่างสี่ตัว สี่ตัวเคียงล่าง วิ่ง วิ่งตัวเดียวเขาให้มาตัวเดียวได้พี่น้องตัดมาเลยเก่งตัวเดียวเขา จัดตัวเดียวเด็ดเด็ดเลยเขาว่า วิ่งตัวเดียว เด็ดเด็ดเลยพี่น้องหนึ่ง ลูดหนึ่งเลย ล่างวิ่งหนึ่งตัวเดียว เขามักให้มาตัวเดียวล่าง เดี๋ยวก้อนเขาให้เจ็ดมา เดี๋ยวนี้เขาให้หนึ่ง แต่ว่าหลุดข้างล่างหลุด ล่างหลุดของเขาเดี๋ยวก่อนบนติด บนวิ่งได้เก้า เขาให้มาสองตัวบนอันนี้ล่างให้มาเด็ดๆตัวเดียว ล้อมคอกไว้เลยหนึ่ง หนึ่งล่าง จับคู่ว่านี่ จับคู่ พี่น้องล่อรุ่นเนาะ เด็กหน่อยๆโตนี่พี่น้องมักเด้อบ่หลายโต เมื่อสิเตรียมแล้วก็บ่จักดอก เมื่อสิตันแล้วก็บ่จักดอกลอตเตอรี่มีหาหาเอาเด้อ จับคู่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่งห้า หนึ่ง แปด สามคู่หนึ่งนี่พี่น้องบ่หลายดิ เขาให้มาบ่หลาย แต่ว่าตัวเน้นตัวเด่นเขาให้สองคู่ เขาให้สิบสามกับสิบห้า เลขสิบสามก็บ่เคยออกจากเทียดอกแต่เขาให้มาเนาะ ถ้าออกสิบสามโอ้ยเขาเก่งสุดๆเลยงวดนี่ คือนี่คือตัวรอง เด่นสองคู่ ร่องคู่เดียว มันมีสามคู่เด้บ่ได้มีหลายเด้พี่น้องเด้อ ผู้เอามาฝากกะ ปู่ขุนนี่ล่ะพี่น้อง นำมา เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้าสาม เก้าสามสี่ หนึ่ง แปด สี่หนึ่งแปดสาม สามแปด เจ็ด ห้า เอาใส่นี่ละซื้อนี่ใกล้ๆใต้ๆนี่บ่ตัวใหญ่ปานใดกันหรอก ปู่ขุน ปู่ขุน เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้องเอ้ย เคยเด่นเคยดังนะเจ้านี่ เคยติดเก้างวดซ้อนพี่น้อง ก็มาห่างหลุดๆเข่าๆอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะหลุดๆหลุดแน่เขาแน่อยู่นี่แต่ แต่เขามาที่แรกเก้างวดติดเลย บ่ผิดบ่พลาดดังกันระเบิดเถิดเทิงเลย เลขลับเมืองนอกเลขเกาหลีนี่ละ ของหลานสาวเกาหลีนี่ละผู้ใดก็สิฮู้จักกันอยู่ดอกเนาะแอดมินก็ฮู้จักกัน ทุกแอดมินพุ่นละ เลขเกาหลีเกาหลีนี่ดังๆนี่ ก็มีปู่กับน้องสาวแหละเอาออกได้เอาอากาศอากาศให้ได้เนาะ คือเขาเป็นหลานเอามาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้งแคปหน้าจอเด้อ นี่อยู่บนกับล่างอย่างละบ่กี่คู่ดอกพี่น้องเอา เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาคือเลขลับเมืองนอกเกาหลีพี่น้อง วันที่สิบหกพฤษภาคมหกหก เลขเคียง เลขวินก็มีศูนย์บนเด้อพี่น้องบน ศูนย์สี่หกแปด วิ่งแปดวิ่งศูนย์ จับคู่กับสี่แปด สี่ศูนย์ หกแปด แปดศูนย์ สามตัวกับสี่แปดศูนย์ สี่หกแปด ศูนย์หกแปดพี่น้อง กลมเด่นกลมเน้นกะ สองตัวกะหกแปดแปดศูนย์สองกลม สามตัวทอกันเสมอกันสามตัว เอาล่างบัดนี้ล่างก็มีสี่ตัวคือเก่าเลขเคียงเลขวินกะ วินล่างก็มีหนึ่งสามห้าแปด จับคู่ก็มีหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งแปด วิ่งหนึ่งพี่น้องวิ่งหนึ่งลูดตัวเดียว ข้างบนวิ่งแปดวิ่งศูนย์ลูด นี่ปู่ขุนนำมาฝากเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วก็ แคปหน้าจอไว้เด้อแชร์บอกต่อกันไปไผเขามาใหม่ว่าท่านหูว่าท่านเห็นกะ กดกระดิ่งติดตามไปเด้อของปู่ขุนจัดให้ นี่คือของปู่ขุนเองก็มีของหลานสาวก็มีของสำนักอื่นหลายสำนักอยู่ยังว่าท่านปล่อยออกไปอีกหลายสำนักอยู่สองสามสี่สำนักพุ่นละ ยังว่าท่านปล่อยหมดเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งถ้าส้ม อย่าฝ่าไปทางอื่น เบิ่งเด็ดๆดังๆของปู่ขุนก็เคยก็เข่าเก่าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้ว เที่ยวที่แล้ว เขาสิบเก้าแล้ว ของหลานสาวก็เขาเก้าวิ่ง สำหรับมื้อนี้ก็มีสำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเอามาฝากมาตอนจากเกาหลีใต้ ก็ส่งมาเนาะพี่น้องเนาะให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเฮงๆปังๆกันเด้อสุขๆมันๆกัน ได้ติดตามได้ตามกันอยู่ตลอดอยู่ดอกเขา ก็ธรรมดาเนาะมีเขามีรุดเนาะเลขคำนวณนะพี่น้องเนาะ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนลำๆรวยๆสุขๆมันๆกันเด้อวันที่สิบหก พฤษภาที่สิฮอดนี่ ให้ <coughs> ทุกคู่ทุกคนรวยๆเฮงๆกัน มื้อนี้ก็ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีเด้อพ้อกันใหม่คลิปต่อไป